สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อความเข้มข้นของสารละลายนะคะ หนึ่ง การบอกความเข้มข้นแบบร้อยละค่ะ สามารถแบ่งได้ สาม แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง ร้อยละโดยมวลต่อมวล บอกมวลถูกละลายที่มีสารละลาย หนึ่งร้อย หน่วย มวลเดียวกันค่ะ เช่น สารละลายโซเดียมคลอไรด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมวล หมายความว่าโซเดียมคลอไรด์ สิบห้า กรัม ละลายในสารละลายโซเดียมคลอไรด์ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หนึ่งจุดสอง ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตร บอกมวลถูกละลายที่มีสารละลาย หนึ่งร้อย หน่วย ปริมาตรเดียวกัน เช่น สารละลายกรดไฮโดรคลอริก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวล หมายความว่าไฮโดรคลอริก สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ละลายในสารละลายไฮโดรคลอริก หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ หนึ่งจุดสาม ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร บอกมวลตัวถูกละลายที่มีสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เช่น สารละลายกลูโคส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตร หมายความว่ากลูโคส ห้าสิบ กรัม ละลายในสารละลายกลูโคส หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สูตรคำนวณความเข้มข้นแบบร้อยละนะคะ หนึ่ง มวลต่อมวล จะนำตัวมวลที่ถูกละลายมาคูณกับ หนึ่งร้อย กรัม และหารด้วยมวลของสารละลายนะคะ สอง มวลโดยปริมาตรต่อปริมาตร ปริมาตร จะนำปริมาตรตัวถูกละลาย มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วยปริมาตรของสารละลายค่ะ สูตรที่สามคือโดยมวลต่อปริมาตร จะนำมวลของตัวถูกละลาย ซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมคูณกับ หนึ่งร้อย หารด้วยปริมาตรของสารละลาย ซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างนะคะ ร้อยละโดยมวลต่อมวล ละลายน้ำตาล ยี่สิบห้า กรัม ในน้ำ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำเชื่อมที่ได้จะมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ โดยมวลต่อมวล วิธีทำก็คือน้ำเชื่อมที่ได้จะมีความเข้มข้นเท่ากับนำ ยี่สิบห้า กรัม หาร ยี่สิบห้า กรัม บวก สองร้อยยี่สิบห้า กรัม คูณ หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สิบ ค่ะ ตอบสารละลายที่มีที่ได้มีความเข้มข้นร้อยละ สิบ โดยมวลต่อมวล ต่อมาเป็นปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ ปริมาตรของตัวละลายหารปริมาตรสารละลายคูณ หนึ่งร้อย โจทย์มีอยู่ว่าเอทานอล สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ละลายในน้ำได้สารละลาย ยี่สิบ เอ้ย สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายเอทานอลจะมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ โดยปริมาตรต่อปริมาตร ก็จะนำ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มาหารกับ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อย จะได้ ห้า ค่ะ ตอบสารละลายเอทานอลมีความเข้มข้นร้อยละ ห้า โดยปริมาตรต่อปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ เอทานอล สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ละลายในน้ำได้สารละลาย สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายเอทานอลมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ โดยปริมาตรต่อปริมาตร วิธีทำก็คือจะนำ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วย สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อย จะได้ ห้า ข้อนี้จะตอบว่าสารละลายเอทานอลมีความเข้มข้นร้อยละห้า โดยปริมาตรต่อปริมาตรค่ะ ขอบคุณค่ะ